สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านมือใหม่ในช่องสำมะปิ channel นะคะ มีเมนูมาฝากเพื่อนๆคือเมนูลำไยลอยแก้วใส่สับปะรดเปรี้ยวๆด้วยนะคะวันนี้ทำไมเราต้องใส่สับปะรดเหรอคะเพราะว่าลำไยมันมีรสชาติที่หวานก็เลยเอาสับปะรดเปรี้ยวๆมาตัดหวานจะได้ อร่อยและกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่เลยค่ะพระเอกของเราก็คือลำไยค่ะลำไย ฤดูนี้เป็นฤดูลำไยใช่ไหมคะที่บ้านก็ปลูกลำไยด้วยเป็นลำไยปลอดสารพิษ 100% ค่ะไม่ได้ใส่อะไรเลย สับปะรดค่ะสับปะรดก็ปลูกเอง นี่น้ำตาลทรายขาวค่ะ เราไม่ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะวันนี้เพราะว่าเราอยากได้สีที่สวย สีใสๆนะคะแล้วก็เกลือค่ะเกลือเอาไว้ตัดหวานเหมือนกัน มีน้ำเปล่าค่ะน้ำดื่มนะคะ ค่ะ วัตถุดิบเราก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกเลยเราต้องเอา เกลือนะคะเอาเกลือตักลงไปในน้ำเปล่าก่อนเพื่อแช่ เอาไว้ล้างลำไยนะคะ ถ้าใครยิ่งซื้อลำไยมาจากตลาดนะคะเราก็ไม่รู้ว่าชาวสวนฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่ายาอะไรหรือเปล่าเราก็ต้องล้างเกลือไว้ก่อนนะคะ คนเกลือให้ผสมกับน้ำ ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาลำไย ใส่ลงไปค่อยๆเอาลงไปทีละลูกนะคะจนหมดนี่เลยค่ะทุกคนแช่ไว้นะคะ แช่ไว้แล้วก็ค่อยสะเด็ดน้ำนะคะค่ะทุกคนเราได้ลำไยที่แช่น้ำแล้วอย่าลืมสะเด็ดน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวจะสะเด็ดน้ำให้ดูค่ะ เอาใส่กระชอนไว้นะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน ไม่งั้นฝุ่นหรืออะไรจะอยู่ในนี้เยอะเลยเวลาเราปอกเปลือกลำไยนะคะมันจะทำให้เนื้อลำไยของเราดำด้วยนะคะถ้าเราไม่ล้างน้ำนะคะ เราจะมาปอกเปลือกลำไยกันนะคะมีเคล็ดลับมาฝากทุกๆคนคือการ เอาน้ำเกลือนี่ เอาน้ำเกลือใส่น้ำเปล่านะคะเอาไว้แช่ลำไยนะคะจะได้ไม่เจ็บปากค่ะทุกคน ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวเค็ม ปลายช้อนนิดหน่อยคนให้เกลือละลายค่ะ เราจะปอกเนื้อลำไยใส่ในนี้เลยนะคะ ขั้นตอนการปอกง่ายๆเลยค่ะ นี่เลย หั่นครึ่ง ออกค่ะ นี่เลยค่ะเห็นไหมคะโฟกัสไหมคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ใช้มีด ตรงเม็ดเขานะคะ แล้วค่อยๆร่อนออกค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็นี่เลยแช่ไว้ค่ะ ลำไยทำได้หลายเมนูเลยนะคะ เมนูก็เป็นลำไยอัญมณีใส่สีผสมอาหารตรงกลางก็จะสีสวยงาม หรือลำไยน้ำกะทิ เดี๋ยววันหลังจะทำลำไยน้ำกะทิลองดูนะคะ ทุกคน เอาเมนูนั้นมาฝากเพื่อนๆด้วย ค่ะทุกคนพอเราแกะเสร็จแล้วนะคะ แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาสะเด็ดน้ำนะคะ ได้ ลำไย นี่เลยค่ะลำไยใสๆสวยๆ ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปค่ะ ประมาณ1 ลิตรครึ่งนะคะ เปิดแก๊สค่ะใช้ไฟกลางอย่าลืมใส่ใบเตยด้วยนะคะ ใส่ใบเตยจะได้กลิ่นหอมขมวดด้วยนี่ ใส่น้ำตาล1 ถ้วยครึ่งนะคะถ้วยตวงค่ะทุกคน ใครชอบหวานน้อยก็สามารถลด น้ำตาลลงได้ใครชอบหวานมากก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะแต่ในตัว ของลำไยจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วค่ะทุกคน คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ตักเกลือลงไปประมาณปลายช้อนนะคะก่อน ครึ่งช้อนชาประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คนค่ะเอาเกลือไปตัดหวานจะได้รสกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอา ลำไยใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ ตักใส่ลงไปนะคะ เป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่งนะคะเพราะหน้านี้เป็นหน้าที่ลำไยเยอะมากเลยแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ ถ้าสำหรับบ้านไหนที่ไม่ได้ปลูกนะคะเอาใส่ช่องฟิต ไว้เป็นไอศครีมหิมะเกล็ดหิมะก็อร่อยดีนะคะ ใส่สับปะรดเปรี้ยวลงไปค่ะที่บ้านปลูกสับปะรดด้วยก็เลยมีสับปะรดใส่ลงไปด้วยค่ะจะได้เพิ่มสีสันสวยงามด้วย ว้าว คนคะ ได้กลิ่นไหมคะ เริ่มหอมสับปะรดมาแล้วค่ะ โอ้โห หอมๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหม้อนะคะ เพราะใบเล็กไปค่ะ เดี๋ยวเดือดออกมา เหลืออีกสับปะรดอีกด้วยนะคะ สับปะรดอีกแล้วอีกถ้วยหนึ่งเลยค่ะ เปลี่ยนหม้อแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่สับปะรดลงไปเลยนะคะทุกคน ต้มให้เดือดแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วนะคะ น้ำสับปะรดก็เริ่มออกแล้ว มีกลิ่นหอมของใบเตย สับปะรดแล้วก็ลำไยค่ะ กลมกล่อมกำลังดีค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟนะคะ ตักน้ำแข็งใส่สวยๆเลยค่ะ ตกแต่งด้วยใบเตยนิดหน่อยค่ะ ว้าว ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ จะได้สดชื่น ทานเวลาร้อนๆนี่สดชื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้มาพบกับคลิปถัดไปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสำมะปิ channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ